สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเช้า ดู อุ้ยอุ้ยนั่นนั่น พังแล้วพังแล้ว พ่อเก็บขยะใส่ลูกทำลาย เอากวน เปิดขึ้นมาก็กวนเลยวันนี้พ่อลือเก็บขยะ วันนี้ให้พ่อลือเก็บขยะ ลูกชายกวน เอา พ่อเก็บใส่ลูกดึงออก เอาเอา เอา พ่อเป็นคนเก็บ ลูกเป็นคนเอาออก พ่อเก็บใส่ลูกเอาออก
ครับ
เหยียบแล้ว นักเลง โดนนักเลงเหยียบเท้าแล้ว
ถอยเลย ถอยเลย
เหยียบตีนแล้ว กวนกวนกวน อยากช่วยพ่อ อยากช่วยพ่อ ไม่ใช่อยากช่วย อยากช่วยเก็บออก ไม่ใช่ช่วยเก็บใส่ เอา อยากขี่ซาเล้งบ่ ผมอยากขี่ซาเล้งครับพ่อ ผมอยากขี่ซาเล้งให้ผมไปด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดันแล้ว ดันแล้ว ดันรถแล้ว เอา เอา ดันรถแล้ว จะเล่นไหมของเล่น ไม่ต้องมากวนไปเล่นเลย ไม่ต้องกวนเลย เล่นกับเพื่อนเลยไม่ต้องไปกวนพ่อ เอาไม่เอาไม่เอา ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับแม่แม่ผมหล่อด้วยนะครับ เอาเอาเอา เอามาทางพี่เร็ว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  มาทางนี้เร็ว ขาบมาขาบมา เอาเอา เล่นไปกวนหน้าด่างเนาะ ไปกวนยังมองเขาเฮ็ดงานน่ะนะ ออกมาทางพี่ ตีตูดเลย ตีตูดให้หน่อยแม่ก้อยบอกว่าตีตูดให้หน่อย ตีตูดให้หน่อย ตีเลยตีเลย ตีตูดเลย ดูดูดูนักเลง
ไปเลยถ้าหยอกจะสั่นไหนจะสั่นไหน
นักเลงที่ดื้อดื้อ ทุกวัน ดื้อขึ้นทุกวัน
เลย
โยนมาทางนี้สิครับ
เก็บ
ไปกัดหู
ไปพื้นไปอย่ามาขวนไป
โยนมาพี่โยนมาพี่
เลย
เอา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  กกไข่แล้วกกไข่แล้ว กกไข่แล้วครับ ชุดเอาชุดบอลชุดบอล
อย่า
<laughs> มองอื่นมาเล่นได้ ไปเล่นกวน กวนกันกวนกันเอาเอาเอา เล่นที่อื่นไม่มีคนด่าใช่ไหม มันไม่สนุกมันมีคนด่า ต้องมีคนด่ามันถึงสนุก เพราะว่าเด็ก ชอบเล่นตรงที่ มีคนหวงคนห้าม คนตรงไหนที่ไม่ให้เล่นชอบมาก ตรงที่ไม่ให้เล่นอยากเล่น เอามาเอามาเอามา เดี๋ยวเอาวงล้อพุ่นเอาวงยางพุ่นไป โอ้ยางมาทางนี้บ่ได้เลยจ้าเอ้ย แม่งเข้าหัว เอาขึ้นเลยขึ้นเลย เอาเอา เอา จะขับซาเล้งครับจะขับซาเล้ง จะเป็นเด็กแว้นเด็กแว้น เอาเอา ข้าไปข้าไปอีกเลย <laughs> เล่นส้นเหล็ก พี่หนามากองซ้ายพี่หนามา เร็ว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 อุ้ยพอไปแล้วพอไปแล้วพอไปแล้วอุ๊ยอุ๊ยพอไปแล้ว เอาดัน ชูดตุ่ม ชูดตุ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ เอาออกได้บ่ออกได้บ่ ออกได้คือเก่า ออกได้คือเก่านั่นตกจ้อย ตกจ้อย
โอ้ย
เอาออกได้เอา
มาวนอยู่แตะหมองแม่งเว้ย อย่ากวน
อย่ากวนอย่ากวน อย่ากวนนะครับไม่ใช่ลอดช่อง เอาเอาเอาไปแล้ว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  มาทางพี่ จ้า มาเล่นทางพี่ทางพี่นั่นนั่นนั่นเห็นพ่อจะไปแล้วออกแล้วออกแล้ว เห็นพ่อลูกจะไปแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วอยากออกคอกอยากออกคอก เอา ผมไปด้วยผมไปด้วย ไปได้แต่หัวตัวไปไม่ได้ ให้ผมไปด้วยให้ผมไปด้วยอุ้ย เอาดินขึ้นหัวแล้ว เปิดเลยเปิด เอาเอาเอา เอา เอา ผมอยากไปผมอยากไป โกรธแล้วผมโกรธแล้ว ผมโกรธแล้วนะครับ ให้ผมไปด้วย มาเลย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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ พอไปแล้วพอไปแล้วพอไปแล้ว พอไปแล้วพอไปแล้ว พอรีบไปแล้วพอรีบไปแล้วพอรีบไปแล้ว เอาเลย เอาหัวออกมาแล้วจะไปให้ได้ ออกได้แต่หัว ตึงตึง เอาหยิบได้ไหม อะไรบ่ เอา เอาได้ไหมครับ หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้วผมอยากไป ผมไปไม่ได้ มาเล่นนั่งพี่ดีกว่า พี่นั่งพี่นั่งพี่เร็ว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  ไปเลย ไปเลยไปเลย ไม่อยากเล่นอีก ไม่อยากเล่นอีก มาเด้อมาเด้อ อันนี้เร็ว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  กินหยังกินหยัง กินอะไรครับกินอะไรครับ ดูแม่น้อยหน่า ตื่นขึ้นมาสวัสดีกินอย่างเดียวขออย่างเดียว ขออย่างเดียวเลยครับ แย่งแย่งแย่ง ผมอยากกินอ้อยผมอยากกินอ้อยเร็ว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  บอกพ่อเร็ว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  ผมหงุดหงิดแล้วนะพ่อ ปลุกปลุกน้องลุกขึ้นปลุก ตึม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะออกมาเตะออกมา เตะออกมาก่อนเตะออกมาก่อนเดี๋ยวแม่จะเหยียบ เร็วๆ ไปเอากวางมากวนเอากวางมากวนเร็วเร็วเร็ว แม่น้อยหน่าจะเหยียบเด้อ แม่น้อยหน่าจะเหยียบเด้อ เดี๋ยวมาก่อน หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้ว เห็นพ่อปอกอ้อย เห็นพ่อเลปอกอ้อย เร็ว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 หน่อย ผมหิวเร็วเร็วหน่อย เป่าดินทำไม เป่าดินได้ยัง ฮะ เป่าดินทำไมครับ ชึ่ม ตึม เอาดินขึ้นหลัง ดินขึ้นหลัง อุ๊ยอุ๊ยเอาเอาเอา เอา เอา เอาเลย จะปีนขึ้นเสาจะปีนขึ้นเสาแล้วเอาเอา เอา ยก เอ้ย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 ตีลังกา ตีลังกา เห็นไหม ตีลังกา คนดื้อคนดื้อ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับเร็ว
เด็กดื้อไอเด็กดื้อ
ไปเร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้หลงทางเลย
ไอเด็ก
หลงทาง
ไอเด็กดื้อไอเด็กดื้อ
ทางพี่ไหมครับฮึบฮึบ ฮึบเอาเอาเอา
สวัสดีครับเห็นอ้อยเห็นอ้อย
เฮ้ยเอาต้องขึ้นต่อต้องขึ้นต่อเฮ้ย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 
เอา เห็นอ้อยเห็นอ้อย เห็นอ้อยเห็นอ้อยครับเห็นอ้อย
ฮึบ ครับก่อนครับสวยครับ
เห็นอ้อยครับครับ
ครับ ครับ
โอ้โหเก่งมาก
เฮ้ย
เก่งมาก
ไปไปเล่นก่อนไปเล่นก่อนไปอย่าเฝ้ากินนำไป
เห็นอ้อยแล้วเปล่าปัญญัง กินกล้วยด้วยไม่ใช่กินแต่อ้อย กล้วยผมก็กินได้เยอะเหมือนกัน
กล้วยกินแล้ว
กินกล้วยด้วย เร็ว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 หิวหิวหิว เร็วเร็วเร็วพ่อเร็วเร็วหิว หิวหิวเร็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 ว ครับก่อนครับก่อน ครับว่ะ เร็วเร็วเร็ว หิวแล้วหิวแล้วเร็วเร็ว สวัสดีครับรอแล้วสวัสดีครับรอแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก่อน มีปากหยำไหมแบะแบะ ปากนะ ครับครับครับเร็วๆครับแล้วครับแล้ว เร็วๆพ่อ ครับแล้ว ปากหยำแบะแบะ
ก้อยบ่ทันได้กิน
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากครับ เสียงปากหย่ำเนี่ยจับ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  เจ็บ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  เจ็บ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  เดินตามแล้วเดินตามพ่อแล้วเดินตามแล้ว ยามแล้วยามไปกินแล้ว
ครับ
ยามน้ำแล้ว เดี๋ยวอ้อยยังไม่หมด
ใช่ใช่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับผมก่อนครับ เดี๋ยวพอมาให้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยุติแค่นี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้เรา ช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่
ครับ ครับ
ของพลอยเพชรจ้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ